นิมนต์ดู เนยยโทษกันต่อนะครับเนยยโทษแปลว่าโทษที่ถูกนำไปนะครับหมายความว่าต้องเพิ่มบทอื่นเข้ามาเนื้อความถึงจะชัดเจนทำให้คนอื่นเข้าใจได้นะครับถ้าไม่มีบทอื่นก็ทำให้คลุมเครืออยู่นะครับนะ โทษเราเรียนไปแล้วนะครับทีนี้มาดูการแก้โทษนะครับคาถาที่81ครับ อันนี้มันก็เปิดไปที่ หน้า143ครับ ช่วงโทษก็แก้โทษครับต้องเปิดกลับไปกลับมานิดหนึ่งครับนะหาอะไรขั้นไว้นะ สับไปสับมาตรงนี้ครับ โทษแก้โทษโทษแก้โทษครับต้องมาคู่กันครับ นะครับคาถา เนยัสสะยถามะเรจิจันทนาเลปะลาภาสิตะมริจิโนอิมาสภาปิทวลาทิสาโรจันตินิพรังนะครับ ดูศัพท์เลยนะครับ มีศัพท์อะไรบ้าง มรีจิ ตัวนี้แปลว่า รัศมีครับมรีจินะครับแปลว่ารัศมีจันทนะแปลว่า พระจันทร์นะครับ แล้วก็ อาเลปะนะครับมาจากลิปะธาตุแปลว่าการลูบไล้การฉับทานะครับการชโลมนะครับนะ แล้วก็ลาภาแปลว่าการได้นะครับศัพท์นี้นะ ตัวนี้ก็สมานกันครับมรีจิจันทนาเลปะลาภานะครับเพราะการได้ซึ่งการลูบไล้ด้วยจันทร์คือรัศมีนะครับ สีตะมริจิโนนะครับสีตานี่แปลว่าเย็นมริจิแปลว่ารัศมีรัศมีเย็นได้แก่แห่งดวงจันทร์นะครับ ที่เหลือก็มีศัพท์นิพรังครับนิพรังแปลว่ายิ่งตัวนี้เป็นกริยาเชนะนะครับนะ ของโรจันติครับนะ ในหนังสือพิมพ์ฉีกศัพท์กันนิดนึงครับนะตัวนี้เป็นยติหีนะโทสะแล้วนี่ นะ เป็นยติหีนะโทสะยังไม่ถึงยติหีนะโทสะเลยนะเจอตัวอย่างแล้ว นะ โลกับจันติใช่ไหมอย่างนี้นะครับศัพท์เดียวกันครับถือว่าเป็นฉีกศัพท์นะครับเป็นโทษนะ อันนี้มันครับแปล ปริหาโรอันว่าการแก้ไขเนยสะแห่งเนยโทษยถาเป็นชั้นไหนอิมาทิสาอันว่าทิศทั้งหลายเหล่าสภาปีแม้ทั้งปวงทวลาเป็นสีขาวนวลหุตวาเป็นโรจันติย่อมรุ่งโรจน์นิพรังยิ่งมารีจิจันทนาเลปาลาภาเพราะการได้ซึ่งการรูปร้ายด้วยจันทร์คือรัศมีสีตะมริจิโนแห่งดวงจันทร์ ปริหาโรอันว่าการแก้ไขเนยสะแห่งเนยโทษยถาเป็นชั้นไหนอิมาทิสาอันว่าทิศทั้งหลายเหล่าสภาปีแม้ทั้งปวงทวลาเป็นสีขาวนวลหุตวาโรจันติย่อมรุ่งโรจน์นิพรังยิ่งมรีจิจันทนาเรปะลาภาเพราะการได้ซึ่งการรูปไร้ด้วยจันทร์คือรัศมีสีตมริจิโนแห่งดวงจันทร์ อิมาก็ดีสัพพะก็ดีวิเศษณะของทิสาทิสาสุทกตาเนโรจันติโรจันติอาขยานตบนกตุวังมาริจิจันทนาเลปาราภาเหตุนายทวลา สีตมริจิโน สามีสัมพันธานายมริจิจันทนาเลปาลาภาอภิสามอเปกตาเก้าเก่าสัพพานทวลาวิกติกตาเนหุตวา สมานกาลกิริยาเนโรจันติอนิพรังกิริยาวิเศษณะเนโรจันติอิมาก็ดีสัพพะก็ดีวิเศษณะของ ทิสาตุทกตาเนโรจันติโรจันติอาขยานตบนกตุวังมาเรจิจันทนาเลปาลาภาเหตุในโรจันติสีตามเรจิโนสามีสัมพันธะในมาเรจิจันทนาเลปาลาภาอภิสามอเปกตาเก้าเก่าสัพพานทวลาวิกติกตาในหุตวา กิริยาในโรจันติอนิพรังกิริยาวิเศษณะในโรจันติคาถาเที่ยว มาริจิจันทนาเลปาลาภาสีตามริจิโนอิมาสัพพาปิทวลาทิสาโรจันตินิพลัง ปาลิหาโรอันว่าการแก้ไขเนยสะแห่งเนยโทษยถาเป็นชังอิมาทิสาอันว่าทิศทั้งหลายเหล่านี้สภาปีแม้ทั้งปวงทวลาเป็นสีขาวนวลหุตวาโรจันติย่อมรุ่งโรจน์นิพรังยิ่งมาริจิจันทนาเลปาลาภาเพราะการได้ซึ่งการลูบไล้ด้วยจันทร์คือรัศมีสีตมริจิโนแห่งดวงจันทร์ คาถานี้ใส่เหตุเข้ามาว่า สาเหตุที่ทิศขาวเพราะว่าได้ แสงจันทร์มาช่วยทำให้ขาวนวลมากกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นก็หมดโทษไปแล้วครับนะเป็นการแก้ไขโทษเรียบร้อย ที่ก็นิมนต์ครับอ่านคำอธิบายเลยครับนะ นิมนต์ครับ การแก้ไขเนยโทษเช่นแม้ทิศทั้งปวงนี้ขาวสว่างยิ่งนักเพราะได้การชโลมไล้ด้วยจุนจันทร์คือรัศมีแห่งดวงเดือน ในคาถานี้ไม่มีความเป็นเนยโทษคือโทษเพิ่มบทอื่นเพราะบทที่จะต้องนำมาประกอบเพื่อความแจ่มแจ้งได้ปรากฏแล้ว ย้อนคาถาเดิมต่อไปครับ คาถาเดิมนี่ไม่มีนะครับเหตุใช่ไหมครับที่ทำให้นะครับ ทิศสว่างแต่คาถานี้มีแล้วครับพอได้รัศมีของแสงจันทร์นะครับ ต่อไป นะครับท่านบอกว่าไงในคาถานั้นพูดขึ้นมาลอยๆไม่มีเหตุผลต้นปลายนะครับส่งผลให้ความไม่บริบูรณ์แต่ในคาถานี้มีคำแสดงเหตุคือมาเรจิจันทนาเลปาลาภาเพราะได้การชโลมไล้ด้วยจุนจันทร์คือรัศมีจึงพ้นจากระยะโทษนะครับ ดังคำอธิบายในฎีกาใหม่ว่าอ่านมันอ่านเลย ทิสานังทวละการนัสสะมเรจิจันทนาเลปาลาภาสีตามเรจิโนติวุตตาเนยโทโสนะปฏิฐาติ เนยโทษย่อมไม่ตั้งอยู่เนื่องจากกล่าวถึงเหตุที่ทิศมีสีขาวว่าเพราะได้การชโลมไหลด้วยจุนจันทร์คือรัศมีแห่งดวงเดือนตัวนี้พิมพ์ตกนะครับตัวนี้ต้อง เพราะได้การโชมไม่ใช่ชมนะเป็นอะไรครับชโลมเอาแก่เสียครับนะ เหมือนข้างบนครับข้างบนก็ใช้ชโลม เราเจอมาข้างบนสองที่แล้วนะครับนะตรงนี้ครับนะตรงนี้ชโลมเหมือนกันชโลมไหลครั้งหนึ่งแล้วก็ ข้างในคาถานะครับชโลมไหลนะครับ อาจจะเหมือนกันครับชโลมนี่ก็ชโลม แต่นี้พิมพ์ตกไปแล้วเป็นเหลือ โชมอย่างเดียวนะครับนะ ครับดูคาถาตัวอย่างที่มาจากพระบาลีนะครับตัวนี้มาจากชาดกพระไตรปิฎกเลยนะครับข้อความนี้นะครับนะ ลองอ่านดูครับ นะมังสีตังนะมังอุณหังนะมังชาลสมิพาทานังยันจะมังมัญญเตมัชชีอัญญังโสรติยาคโต ความเย็นความร้อนเพราะการตุดและการติดอยู่ในข่ายไม่ได้เบียดเบียนให้เราได้รับทุกข์เหมือนเรื่องที่นางปลาเข้าใจว่าไปยินดีนางปลาตัวอื่นนะ นี่พญาปลาใช่ไหม พญาปลานะครับข้อความตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเหมือนกับจะต้องโทษเพราะว่านะครับไม่มีศัพท์กิริยามาเลยครับ นะแต่ว่าเราก็นะครับอนุโลมรู้ได้นะครับว่าตรงนี้กิริยาคือพาทติครับ ตัวนี้ก็นะครับหัวใจของคนที่ซื่อสัตย์ นะครับจริงๆแล้วนะครับที่กลับมาช้านี่ไม่ใช่เพราะว่านะครับไปติดสาวอื่นนะแต่โดนอะไรครับ โดนจับติดคายนะครับนะ แล้วก็มาไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ติดคายนี่ทุกข์ไหม ไม่ได้ทุกข์เลยไม่ได้รับความทุกข์เลยแต่ว่านะครับ ที่ว่ากลัวว่านางปลาจะคิดว่าเราไปติดสาวอื่นเนี่ยครับทุกข์ใจตรงนี้แหละเนี่ย นะสมบูรณ์นะจำไว้นะข้อความดีมากเลยนะ ความเย็นความร้อนและการติดอยู่ในข่ายไม่ได้เบียดเบียนให้เราได้รับทุกข์ครับ เหมือนเรื่องที่นางปลาเข้าใจว่าไปยินดีนางปลาตัวอื่น นะ ข้อความนี้นะครับท่านบอกว่าต้องเพิ่มนะครับกิริยาคุณภาคของบทกตาคือ สีตังเนี่ยนะครับนะสีตังนี่เป็นประธานครับสีตังอุณหังความเย็นความร้อนเข้ามาคือภารติแสดงว่าความเย็นความร้อนเบียดเบียนไหม ปกติแล้วต้องเบียดเบียนครับของเราเบียดเบียนเราอยู่ครับแต่ว่าในที่นี้นะครับ เนื่องจากว่าไม่คำนึงถึงแล้วก็ร้อนใจอย่างอื่นแทนครับนะ ไอ้เรื่องอย่างนี้ไม่ร้อนใจแล้วนะ ตัวนี้อาศัยว่าพัฒนังครับใน บาทที่สองครับช่วยให้เราคาดคะเนว่านะครับ ต้องเติมตัวนี้เข้ามาครับจึงไม่เป็นเนยโทษครับ นี่ตัวอย่างของเนยโทษนะครับแต่ว่าตัวนี้ตัวอย่างนี้คือการแก้ไขแล้วใช่ไหมครับ บางครั้งไม่ได้ใส่มาแต่ว่ารู้ได้โดย ออมอาศัยบทนะครับในเรื่องนั้นๆก็ช่วยท่านได้ครับนะ ต่อไปครับดู ตัวอย่างต่อไปอีกหนึ่งตัวอย่างครับนะ คาถาที่82ต่อเลยครับอีกหนึ่งคาถาครับ มโนนุรัญชโนมารังคานาสิงขาระวิภโมชิเนนาสมนุญญาโตมารสะหัตยานโรดูศัพท์เลยนะครับนะ มารังคานาสิงขาระวิภโมนะครับมาระแปลอะไร มาระแปลมารตรงๆเลยครับมารพญามารครับอังคณาแปลอะไร อังคณาแปลว่าลูกสาวนะครับอังคณาแปลลูกสาวนะครับนะแปลว่าธิดานะครับนะ สิงขาระแปลอะไรสิงขาระ ความรักแต่ว่าตัวนี้ก็แปลอธิบายด้วยการแปลเย้ายวนนะครับนะสิงคารรสนั่นเองครับคือแสดงนะครับด้วยการเย้ายวนนะครับสิงคาระแปลตามศัพท์แปลว่าความรักนะครับนะ วิภมะแปลว่าการกรีดกายตัวนี้พิมพ์สระอีตกนะครับวิภมะนะครับแปลว่าการเยื้องกายการกรีดกายนะครับนะ วิบทหน้าพมุตธาตุได้แก่การเยื้องกายนะครับที่นะครับ นะ ธิดาของมารทำนะครับนะ รวมกันตัวนี้แปลว่าการกรีดกายที่ถูกกระทำแล้วด้วยการเย้ายวนของธิดาแห่งพญามารนะครับ กรีดกายนะครับตัวนี้กรีดกายนะพิมพ์ตกไปครับ ต่อไปมโนนุรัญชโนแปลว่าอันยังใจให้ยินดีครับตัวนี้แปลงเป็นโอท่ามกลางสมาสมาจมนะแปลว่าใจอนุรัญชนะนี่แปลว่ายังใจให้ยินดีครับอนุบทหน้ารัญชธาตุและยุปัจจัยนะครับแปลว่าอันยังใจให้ยินดีนะครับ อนุรัญชนะแปลว่ายินดีนะครับต่อไปชิเนนะอสมนุญญาโตแปลว่าเป็นภาวะอันพระชินเจ้าไม่ทรงคอยตามนะครับแปลว่าไม่นะครับนะ อนุญตาในตามปกติแปลว่าอะไรครับอนุญาตใช่ไหมครับตัวนี้ไม่อนุญาตครับได้แก่ไม่คอยตามนะครับนะตัวนี้เป็นกรรม นะครับแล้วก็หาทยานะโลนะครับตัวนี้พิมพ์ผิดอีกแล้วครับต้องเป็นนะโรนะครับหาทยะนะครับแปลว่าไฟอนาระนี่แปลว่าไฟครับหาทยะนี่แปลว่าหัวใจแปลว่าใจ แปลว่าใจอะไรครับไฟในใจหรือไฟสุมใจครับนะ เป็นไฟสุมใจของธิดาพญามารเลยครับ นะ นิมนต์ครับนะ ว่าอีกในหนึ่งอุทารนังอันว่าอุทาหรณ์ยถาเป็นไฉนมารังคานาสิงคารวิพโม อันว่าการกีดกรายที่ถูกกระทำแล้วด้วยการเย้ายวนของธิดาแห่งพญามาร มโนนุรัญชโนอันยังใจให้ยินดีชิเนนะอาสมนุญญาโตเป็นภาวะที่อ่านพระชินเจ้าไม่ทรงคอยตามแล้วหุตวาเป็นหัตถยานโรเป็นไฟในใจมารสาของพยามอโหสีได้เป็น มารังคานาสิงคาราวิพโมอันว่าการกีดกายที่ถูกกระทำด้วยการเย้ายวนของธิดาแห่งพญามารมโนนุรัญชโนอันยังใจให้ยินดีชิเนนะอาสมนุญญาโตเป็นภาวะที่อันพระชินเจ้าไม่ทรงคอยตาม พุทธวาเป็นหัตถยานโรเป็นไฟในใจมารสาของพญามารอโหสี มโนนุรัญชโนวิเศษณะของมารังคานาสิงคาราวิพโมมารังคานาสิงคาราวิพ สุทธกตาในโหติโหติเอาก็ไปโหสีครับ สุทธกตาในอโหสีอโหสีอาขยานตบนกตุวันจิเนนาอานาปิหิตกตาในอาสมนุญญาโตอาสมนุญญาโตวิกติกตาในหุตวาหุต ปุพพกาลกิริยาในอโหสีมารสาสามีสัมพันธะในหาทยานาโรหาทยานาวิกติกตาในอโหสีมโนนุรัญชโนวิเศษณะของมารังคานาสิงคาราวิป มารังคานาสิงคาราวิปโมสุทธกตาในอโหสีอโหสีอา จิเนนะอานาปิหิตกตาในอาสมนุญญาโตอาสมนุญญาโตวิกติกตาในหุตวาหุต ปุพพกาลกิริยาในอโหสีมารสาสามีสัมพันธะในหาทยานะ หาทยานะโลวิกติกตาในอโหสีครับบาลีเทียม มาโนนุรัญชโนมารังคานาสิงคาราวิภโมชิเนนาสมนุญญา มารสหทยานโร ว่าอีกในหนึ่งอุทารนังอันว่าอุทาหรณ์ยถา มารังคานาสิงขาราวิปโมอันว่าการกีดกายที่ถูกกระทำด้วยการเย้ายวนของธิดาแห่งพญามาร มโนนุรัญชโนอันยังใจให้ยินดีจิเนนะอาสมนุญญาโตเป็นภาวะที่อันพระชินเจ้าไม่ทรงคล้อยตามแล้วหุตวาหัตถยานโลเป็นไฟในใจมารสาของพญามารอวสีได้เป็นแล้ว ทีนี้มาดูคำอธิบายนะครับ อ่านเลยครับ อีกในหนึ่งเช่นการกีดกายยั่วยวนของธิดามารที่ชวนตรึงใจซึ่งพระชินเจ้าไม่ทรงนำพากลายเป็นไฟสุมใจพญามารความในคาถานี้คือเมื่อธิดามารมาล่อลวงพระพุทธองค์ไม่สำเร็จเพราะพระพุทธองค์ไม่ทรงนำพาก็เป็นอันว่าพวกมารต้องพ่ายแพ้แก่พระองค์โดยเหตุที่ไม่มีบทแสดงเหตุกล่าวไว้โดยตรงจึงมีท่วงทีเหมือนจะเป็นเนยโทษแต่ในเมื่อได้วางบทว่าหาทยานโลกลายเป็นไฟสุมใจลงไปแล้วความหมายที่ว่าพญามารพ่ายแพ้ก็ปรากฏชัดเจนการใช้คำในลักษณะนี้เรียกว่าวังกาวุติคือการกล่าวโดยเขียนนี้ก่อนนะครับ วังกาวุตินะครับ แปลว่าการกล่าวโดยอ้อมจะมีใช้เยอะมากนะครับนะ ตัวนี้ถ้าไม่เข้าใจนะครับก็กลายเป็น อาจจะคิดว่าเป็นเนยโทสะนะครับนะแต่ว่าเนยโทสะนี่นะครับมันจะมีอยู่ใกล้เคียงกับ2อย่างนะครับหนึ่งก็คือ ไว้ในวังกาวุติผู้โดยอ้อม2นะครับถ้าเราเรียนเบื้องต้นศัพท์ที่เราเติมมาเยอะๆเนี่ยนะครับ นักเรียนไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมท่านไม่ใส่เข้ามาไม่ใส่เข้ามาอาจจะคิดว่าเป็นเนยโทสะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ต้องแยกกันให้ชัดเจนนะ บทไหนนะครับถ้าเป็นบทถ้าเป็นกริยาที่เป็นกรรมเหตุกรรมเนี่ยก็ตามไม่ใส่มาไม่เป็นไรใช่ไหมครับไม่ถือว่าเป็นเนยโทสะนะถือว่าข้อความกำบังคับชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะทีนั้นนะ แล้วก็ที่สองถ้าเป็นกล่าวโดยอ้อมนะครับกล่าวโดยอ้อมนะครับนะก็ไม่เป็นเนยโทสะเหมือนกันในที่นี้ก็มีศัพท์โดยอ้อมมาช่วยนะครับคืออธิยานโลให้นะครับนะ ต่อไปครับอ่านเพิ่มเติมนิดนึงครับนิมนต์ วังกาวุติคือการกล่าวโดยอ้อมหมายความว่าไม่บอกตรงๆว่าพญามารพ่ายแพ้แต่บอกว่าเป็นไฟสุมใจของมารก็มีความหมายอย่างนั้นอยู่แล้วจึงไม่เป็นเนยโทษนะครับดังคำอธิบายในฎีกายหมายไว้นิมนต์ครับบาลี เอตากินจาปีมารังคณานางปราชยวาจโกสัทโทนัตถิตถาปีสิงคาราวิปโมมารัสสะหัตยานโรติวุตเต มาลังคนาปราชยังวินาตาทิสะโสกุปติกรณสะ อาณาธิกตตาอัญญฐานุปปติลักขณะสามัติเยนะตาสังปราชโยปกาสิโตโหติติเอทิสะวังกะวุติยาพันธคุณตาเนยโทโสนิรากโตโหติติ แม้ศัพท์ที่แสดงถึงความพ่ายแพ้ของธิดามารไม่มีอยู่ในคาถานี้ แต่เมื่อกล่าวว่าการกีดกายยั่วยวนของธิดามารกลายเป็นไฟสุมใจพญามาร ก็เป็นอันแสดงความพ่ายแพ้ของธิดามารนั้น โดยปริยายในลักษณะที่เป็นไป เนื่องจากไม่มีเหตุให้เกิดความโศกเช่นนั้นโดยปราศจากความพ่ายแพ้ของธิดามารดังนั้นจึงแก้ไขเนยโทษได้เพราะการกล่าวโดยอ้อมเช่นนี้เป็นคุณสมบัติในบท ประพันธ์ดังนี้แหละนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างครับนิมนต์เลยครับ ตามหลักภาษาการกล่าวโดยอ้อมในลักษณะนี้เรียกว่าอาวุตตสิทธินัยคือการสำเร็จโดยไม่กล่าวไว้โดยตรงดังข้อความที่พระเจ้าสุตตโสมะกล่าวว่าปัสเสยตังวัสสตังอโรคังเราเพิ่งเห็นท่านผู้เป็นผู้ไม่มีโรคตลอด100 ปีข้อความนี้เป็นการกล่าวขอชีวิตโดยปริยายเมื่อพระเจ้าสุตตโสมะทรงพระชนชีพต่อไปจึงสามารถทอดพระเนตรเห็นโพธิสัตว์ตลอด100 ปีได้ตอนที่ โพธิสัตว์จับ พระเจ้าสุตโสมใช่ไหมครับแล้วก็ให้ขอได้อย่างหนึ่งเนี่ยครับ พระเจ้าสุตโสมะก็ไม่ได้ขอตรงเพราะขอตรงเนี่ยนะครับไม่สุภาพแล้วก็คงไม่ให้อยู่แล้วนะ แต่ว่าพูดโดยอ้อมนะครับให้รู้สึกว่าผู้ที่ถูกขอได้รู้สึกดีด้วยใช่ไหมครับ น่าเห็นไหมครับนี่คือคนฉลาดในการขอนะ ปัสเสยตังวัสตตังอโรคังนะครับเราเพิ่งเห็นท่านผู้เป็นผู้ไม่มีโรคตลอด100 ปีนะครับนะ ถ้าตายไปแล้วเห็นได้ไงนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับ ก็ขอให้นะครับมีชีวิตอยู่ด้วยแล้วได้เห็นท่านด้วยครับสองอย่างเลยครับ นะ จำไว้วิธีการนี้นะครับนะดีมากนะพูดโดย อ้อมนะแต่ว่าข้อความดีใช่ไหมครับทั้งคนฟังก็รู้สึกดีด้วยครับเป็นการให้พรไปในตัวด้วยนะ คนฟังนี่ยิ้มเลยครับ อ๋อตอนนี้ไม่เข้าใจ โอ้โหพูดไปแล้วไม่เข้าใจถ้าไม่เข้าใจ ก็ซวยไป <laughs> แต่แค่นี้พอเข้าใจได้ก็ไม่ยากอยู่แล้วนะครับนะ เนยยะโทษนะครับท่านบอกว่านะครับไม่ดีนะครับบัณฑิตติเตียนเพราะฉะนั้นไม่ควรมีเลยนะครับทั้งจุติยะทั้งคาถานะครับนะทั้งสองอย่างนะครับต้องกำจัดให้ได้นะครับเวลาเขียนนะเวลาพูดนะใช่ไหมครับตรงนี้ใช้ในการเขียนได้ในการพูดได้เลยนะครับต้องชัดเจนนะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์ในการสื่อของเราเนี่ยต้องการให้คนอื่นเขา รับรู้ความประสงค์ของเรานะครับแต่เราพูดไว้เนี่ยครับเขาไม่รู้เรื่องเนี่ย วัตถุประสงค์ของเราสำเร็จไหม ไม่สำเร็จนะครับนะเพราะฉะนั้นนะเวลาเขียนก็ดีเวลาพูดก็ดีต้องรู้จากวิธีการนะ พูดโดยตรงหรือพูด โดยอ้อมถ้าพูดโดยอ้อมก็ทำยังไงนะครับนะตัวนี้ก็ข้อความนี้พูดโดยอ้อมดีมากครับนะ จบอีกหนึ่งนะครับ อีกโทษหนึ่งคือ เนยยะโทษนะครับ วันนี้เรียนมากี่คาถาแล้ว กี่คาถาแล้ว กี่คาถาแล้ว เปิดไปเปิดมา วันนี้เรียนไปกี่คาถา นับดูซิ12คาถาแล้วครับครบปีพอดี นะเพราะฉะนั้นวันนี้พอแล้ว นะ ครับ12 สิงหาครับ นะเพราะถ้าเรียนแล้วมันจะเกิน นะครับ เดี๋ยวโดนปรับโทษอีกนะ เดี๋ยวเป็นอธิยโทษใช่ไหมไม่ให้โทษเกินไป เพราะฉะนั้นวันนี้พอแล้ว12คาถา นะครับนะ วันนี้มีอะไรสงสัยไหม เรียนได้เร็วครับเพราะว่าคาถานะครับในที่บอกอลังการะนี่เรียนไม่ยากชื่อของพี่ก็บอกแล้วใช่ไหมครับว่าสุโพดังรัตใช่ไหมครับเครื่องประดับที่เรียนได้ ง่ายครับรู้ได้ง่ายครับไม่ยากเลยครับนะ วันละ10 กว่าคาถาครับทุกวันครับนะว่าไงครับคุณ ปัสสยะแปลว่าเพิ่งเห็นไงครับ ปัสสยตังวัสตังอโรคัง อ๋อตัวนี้นะครับ น่าจะพิมพ์ตกแล้วน่าจะเป็นปัสสยังมั้งครับนะ บาลีน่าจะเป็นปัสสยังปัสสยัง นะครับน่าจะพิมพ์ตกใช่แล้วครับนะเป็นปัสสยัง อันว่าข้าพเจ้าเนี่ยเพิ่งเห็นครับนะปัสสยังครับ เดี๋ยวครับ ว่าลบนิขิตเพื่อรักษาฉันเปล่า ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับเป็นทั่วๆไปจุนิยะธรรมดา เราจะรู้ได้ เป็นโทษใช่ไหมครับ ตัวนี้ท่านต้องเรียนโทษให้ครบก่อนแล้วก็ไปเรียนนะครับ ครับเรียนส่วนอื่นด้วยใช่ไหมครับเรียนคุณทั้งอัฏฐาลังการะเนี่ยสถาลังการะด้วยครับ ถ้าเรียนเฉพาะโทษอย่างเดียวนะครับท่านไม่มีข้อเปรียบเทียบท่านก็ยังรู้ไม่ได้ว่าตัวนี้เป็นใช่หรือไม่ใช่ครับต้องไปเรียนทางนู้นด้วยครับถึงจะแยกแยะได้ว่าตัวนี้เป็นโทษนะตัวนี้ไม่เป็นโทษครับแล้วตัวนี้เป็นคุณประเภทเสียงหรือประเภทอัดนะครับ เพราะยังวังวุกังวากวุตินี้อยู่อัฏฐาลังการะครับ เพราะมันตรงข้ามกับอะไรครับเนยยะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องไปเรียนที่นู่นด้วยครับต้องเรียนทั้งหมดแล้วนะครับถึงจะทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นบางส่วนนะแต่บางส่วนก็เข้าใจชัดเจนได้ตั้งแต่ต้นได้เลยครับแต่บางอย่างนี่ต้องมีที่เทียบอีกครับ นะอย่างเช่นในสถาลังการะบ้างอัฏฐาลังการะบ้างครับถึงจะทราบได้ครับ
ที่ข่าวมาโทษทั้งหมดนี่ห้ามส่วนมากห้ามในคาถาใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ครับบางอย่างนะครับทั้งสองอย่างเลยครับแต่บางอย่างเฉพาะครับอย่างเช่นถ้ายมกนี่ครับเป็น อยู่ในคาถาอย่างเดียวใช่ไหมครับเพราะว่าจุนิยะเขาไม่แต่งนะครับนะ ถ้าเป็นยมกนี่อยู่ในคาถาอย่างเดียวครับ
อย่างเช่นว่าพวกสาธุสาธุสองกับ
สาธุสาธุนี่จุนิยะใช้ได้ครับสาธุสาธุนั่นมันเป็นอมฤตะนะครับจุนิยะก็ใช้ได้ครับ ไม่ได้เกี่ยวกับยมกนะครับที่บอกแล้วครับระหว่างยมกกับอมฤตะนี่แตกต่างกันใช่ไหมครับยมกความหมายต่างกันอมฤตะนี่ความหมายเหมือนกันถ้าอย่างนั้นใช้ได้ทั้งสองที่ครับทั้งจุนิยะและก็คาถาใช้ได้ครับ
ยมกใช้คาถา
ยมกใช้ในคาถาอย่างเดียวครับ ถ้าไม่มีก็นิมนต์ครับวันนี้ ด้วยบุญกุศลที่กระผมได้กระทำแล้วในวันนี้มีการสอนหนังสือเป็นต้นขอแบ่งส่วนบุญกุศลนั้นให้กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ